สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับ เนื่องในวันมหาสงกรานต์ 2556 นี้ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ของพวกเราชาวไทยนะครับ ผมในนามหัวหน้าพรรคเสรีนิยม และกรรมการบริหารพรรคทุกท่านนะครับ ขออำนวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ท่านที่ทำธุรกิจอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ วันสงกรานต์นี้นะครับ ถือว่าเป็นวันที่ครอบครัวปู่ย่าตายายลูกหลานได้พบปะพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลักสถาบันหนึ่งนะครับ ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเรานะครับ ไม่ว่าทางการเมืองนะครับ จะมีความขัดแย้ง มีความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมากมายเพียงใดนะครับ ผมคิดว่าครอบครัวจะเป็นสิ่งเสาหลักนะครับ ที่ทำให้ประเทศชาติประสบแต่ความสุขความสงบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ